ครับ วันนี้ก็บูอยู่ที่งานสยามพารากอน World Fashion Trend Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งดูโชว์จบไปรู้สึกว่าเสื้อผ้าสวยทุกชุดเลย แล้วก็ชอบโชว์มากๆครับ
โดยปกติของเราจะเป็นนายแบบเองเนาะวันนี้เป็นฐานะผู้ร่วมงาน
ผมว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ เวลามานั่งดูก็คือเหมือนกับเราก็จะได้ลุ้นว่าวันนี้โชว์จะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เมื่อกี้มีพี่ ทู พี ด้วยพี่โต้งก็มาโชว์ด้วยก็คือชอบมากๆครับ แล้วก็เสื้อผ้าสวยมาก
แล้วตอนนี้แบบ
ครับ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ครับที่ on อยู่ทาง Netflix ครับ ชื่อเรื่องว่า อ๋อ ขอโทษครับ คิดว่าฝากผลงานขอโทษครับ ก็ฝากติดตามงานวันนี้ด้วยนะครับ สยามพารากอน World Fashion Trend Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ใครชอบชุดไหนก็สามารถไปช็อปได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่ on อยู่ครับ ชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับ ทาง Netflix ครับ
เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ ก็อยากจะให้พี่ๆ หรือว่าแบบให้ทุกคนเลยก็ไปติดตามกันเยอะๆ ดูได้ที่ Netflix แหละครับ ดูได้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกด้วยครับ อ๋อ มี หก อี พี ครับ ก็คือสามารถดูได้รวดเดียวจบเลย อย่างคืนนี้ก็ก่อนนอนก็คือเปิดยิงยาวๆได้เลยครับ
เป็นไงบ้างบลูกับการทำงานเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ สนุกมากครับ ก็คือเรื่องนี้คือตอนที่ผมอ่านบทครั้งแรกก็คือชอบมากๆ อ่านบทอ่าน character แล้วก็คือผมแบบตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้ แล้วก็ตอนไป cast ก็คือพยายามถามพี่ผู้กำกับครับว่าพี่อยากต้องการแบบไหน อยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไร ผมก็พยายามปรับเปลี่ยนเพราะว่าแบบอยากเล่นบทนี้มาก ก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ครับ
หลายคนชื่นชอบเคมีของแบบเบลกับบลูมากๆเลย
ก็เห็นในคนไปตัดแบบว่าใน TikTok ในอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็รู้สึกว่าน่ารักดีครับ
จนคนบอกว่าเหมือนชาอึนอูกับคุณกายองประเทศไทย
โอ้ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ
มีคนแบบว่าเชียร์ด้วยนะว่าถ้ามีซีรีส์อ่าที่เกาหลีอ่ะจะให้แบบเป็นคู่นี้เล่นเลยถ้ามีแบบซีรีส์อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วช่วงช่วงก่อนหน้านี้นะอ่ะเราเน้นงานแฟชั่นเหรอคะเรา
ครับ
run วงการ fashion week เหมือนกันนะ
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ ก็ช่วงนี้แบบผมชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับ ก็เลยรู้สึกว่าอิน แล้วก็เวลาที่เราได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สนุก พอไปต่างประเทศด้วยก็เหมือนกับได้เจออะไรใหม่ๆด้วยครับ ได้เจอโลกใหม่ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆครับ
อ่ะเพราะอันนี้เราไปทั้งนิวยอร์ก fashion week แล้วก็มิลานด้วย
ใช่ครับผม ครั้งนี้ก็ไปทั้งนิวยอร์ก fashion week แล้วก็ไปมิลาน fashion week ครับ
เป็นไงครับการความแตกต่างระหว่างแบบอ่าสองฝั่ง
โอ้ผมรู้สึกว่าอากาศหนาวเหมือนกันครับ อย่างที่นิวยอร์กก็คือที่ไปมาล่าสุดมีหิมะตกด้วย แล้วก็เป็น First Snow ของผมด้วยครับผมเพิ่งเคยเจอหิมะครั้งแรกดีใจมาก
แต่แบบทุกลุคนี่คือแบบแฟนๆก็คืออ่าว้าวกันทุกลุคเลยนะที่ออกมา
ก็เรียกว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับดีครับก็แบบขอบคุณที่แบบว่าชื่นชอบครับผม
แล้วหลังจากนี้ยังมีแบบที่ไหนอีกบ้างไหมคะที่แบบอ่าเตรียมจะไปหรือว่า
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับอย่างอย่างเดือนนี้ก็ก็มีจะบินเหมือนกันครับ ช่วงแบบสิ้นสิ้นเดือนครับผม
อ่าช่วงสิ้นเดือนอันนี้คือยังเป็นความลับอยู่ไหมคะบอกได้ไหมว่าไปที่ไหน
ก็ไม่แน่ใจก็ว่าเป็น เกี่ยวกับเครื่องประดับครับ
อ่าโอเคถ้างั้น ฝากฝากฝากงานได้เลยครับถ้างั้นเรียบร้อย
ครับผมก็ยังไงฝากงานสยามพารากอน World Fashion Trend ด้วยนะครับ Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ใครชอบลุคไหนหรือว่าอยากช้อปปิ้งก็มาช็อปได้ที่สยามนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ